สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหมองนีอีสานครับ มื้อนี้ก็เลาะอีกแล้วพี่น้องขึ้นภูคือเก่าครับมื้อเนี่ย ขึ้นภูแลนค้าคือเก่าครับ แต่ว่าคิดว่าสิเป็นเขตอำเภอแก้งคร้อล่ะพี่น้อง พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศสวยๆครับ สิพามาเบิ่งผลไม้อีกชนิดหนึ่งพี่น้องครับของภูแลนค้าหรือว่าของแก้งคร้อที่มีชื่อเสียงเรียงน้ำนะครับ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับคือจังเห็นนี่ละหมากแก้วมังกรครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังสุกครับ เบิ่งแผงใดแผงใดก็มีแต่หมากมังกรเต็มแล้วพี่น้อง แต่ว่าสวนนี่สิอยู่เป็นที่ลาดลาดเอียงลาดชันจากหน่อยเดี๋ยวพี่น้องย่างก็หวาดเสียวหวาดเสียวครับ หาเจ้าของแล้วก่อนพี่น้องโอ้ของ <laughs> นี่ครับเจ้าของเรา เอาตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำชื่อจากหน่อยนะครับ
ผมชื่อนิดบำรุงสันเทีย
ชื่อนิดบำรุงสันเทีย
อยู่ตำ ครับอยู่บ้านเลขที่สามบ้านภูสองชั้นตำบลเก่าย่าดีอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิครับผม
บ้านหยังครับเนี่ย โอ้นี่แหละครับเกษตรกรปลูกแก้วมังกรแม่นบ่ตา
ครับผม
ปลูกได้จากปีแล้วครับเนี่ย
หกเจ็ดปีแล้วครับผม
หกเจ็ดปีอู้ปลูกจากไรครับตาเนี่ยที่จากไรนี่
นี่ประมาณจากแต่แก้วมังกรนี่ประมาณจากห้าไร่นี่แหละครับผม
หาไรครับเบิ้งพี่น้องที่เราก็สิเป็นลาดชั้นเอียงเอียงนี่พี่น้องครับ แต่ว่าก็อาจสิเหลียวเห็นแน่บ่เห็นแน่
ปลูกหมดทุกแนวคือกันล่ะ
ปลูกหลายอย่างหลายแนวผสมผสานแม่นบ่ตา
ครับผม
เดี๋ยวตาเบิ้งบรรยากาศก่อนทั้งนั้นสิเป็นอย่างตาพระธาตุอย่างเกาะพระธาตุชัยภูมิติ
พระ พระธาตุชัยภูมิครับผม
พี่น้องกล้องผมบ่ดีอาจสิเหลียวบ่เห็นนะครับเนี่ยโอ้มันเป็นอยู่คนละโลนเนาะตาเนาะ
ครับ ครับผมนั่นขึ้นสูงไปเรื่อยครับ
โอ้น้ำบรรยากาศก็สวยเอาครับมาเข้าเรื่องแก้วมังกรต่อ
ครับ ครับผม
ปลูกแก้วมังกรเฮ็ดใดเนี่ยตาปลูกยากบ่ครับนี่
ปลูกแก้วมังกรนี่ปลูกบ่ยากครับปลูกบ่ยาก
นี่เห็นสิเนาะ
ปลูกง่าย
ปลูกง่ายๆเลย
ครับผม
เฮ็ดจังไดเนี่ยปลูกง่ายๆอ่ะ
ก็ขันเขาไปหาแต่หลักมาเนี่ยเอาหลักปูนเนี่ยครับแนะนำก็คือหลักปูนมันที่ทนมันที่แข็งแรงดีครับผม
อืม ครับหลักปูน
ครับแต่วิธีปลูกก็คือ ตัดตัดตั้งที่ครับ
อ๋อตัดจังนี้
ตัด ตัดประมาณนี้แหละครับ
อ๋อตัดแล้ว
ไปช้ำไปช้ำไว้ก่อนประมาณเพราะมันออกเป็นรากออกมาแล้วเขาก็มามัดติดนี่เลยครับ
เอามาติดเสาแล้วจากต้นตาเนี่ย
มัด ถ้า แต่ผมใส่แค่สามต้นนะครับเนี่ย
ใช้สามต้น
เสาหนึ่งผมใส่สามต้นแต่ที่จริง
อืม
พวกเกษตรไม่แนะนำผมให้ใส่สี่ต้นแต่ผมใส่แค่สาม
ใช้สี่ต้นโอ
ผม้ว่าใส่สี่น่ะเวลามันขึ้นที่แล้วมันแน่นไว้นะครับผมเลยใส่แค่สาม
โอ้มันแน่นไว้ อันนี้หกปีแล้วจีเนี่ย
ครับผม
มันคือบนใหญ่สันตามันตัดแต่งกิ่งเรียบ
ผมตัดตัดทุกปีครับตัดแต่กิ่งนี่พอพอเจ็บเจ็บเนี่ยพวกอย่างนี้ก็ตัดทิ้งแล้วครับ
ตัดทุกปี อืม ปลูกที่ลาดชัน
ครับผม
แต่ก่อนที่เห็นอย่างตาก่อนสิมาปลูกกันเนี่ย
โอ้ยปลูกแต่มัน
ปลูกมัน
ครับบ่ได้ผล กันก็ยังปลูกมันก็ยังว่าบ่ได้ผลกับบ่แม่นดอกปลูกไว้คือเก่าพอได้เพราะว่า
โอ้นี่พี่น้อง อืม
ครับ
ที่เอียงเอียงเดี๋ยวปลูกมันน่ะ
ครับผม
พี่น้องที่เรา
มันสำปะหลังนี่แหละครับ
กะว่าลาดเอียงสี่สิบห้าองศาเลยบ่ตาเอาตาย่างไปเบิ่งผลผลิตสวยๆกำลังสุกแล้วบ่ตาทยอยเก็บแล้วบ่ครับเนี่ย
ครับผม ครับ เนี่ย ครับผมนี่กำลังสูงนี่นี่เจ็บแล้วครับนี่เริ่มเจ็บแล้วครับนี่
โอ้นี่ครับกันแล้วกำลังเก็บพี่น้อง
ครับผม
ปลูกแบบมังกรง่ายๆครับ
อันนี้ก็ดอกไม้ มันปลูกผมว่ามันมันดีตรงที่คือหนึ่งปลูกข้างเดียวเนี่ย
ครับ
มันได้ กินผลผลิต ถ้าถ้าเฮาเบิ่งดีผมว่ามันได้ยี่สิบปีแล้วมั้งผมว่านะ
โอ้ได้ยี่สิบปี
นะ ครับ
นี่ครับพี่น้องเบิ่ง
แต่เราต้องตัดกิ่งตัดให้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 มัน
แต่งกิ่งแต่งกิ่งทุกปี
ทุกปี ครับแล้วมันจะรัดออกมา แล้วอีกอย่างหนึ่งผลผลิตของมันนี่ มันจะออกตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงเดือนตุลา
ปาดได้หลายเดือนด้วยสันตา
ครับ เนี่ยเห็นไหมครับพอพอรุ่นนี้แดงเก็บรุ่นนี้ก็จะออกมาเดี๋ยวก็จะมีรุ่นใหม่ออกมาอีกครับพอรุ่นนี้เริ่มจะแดงอันนี้ก็ก็มีออกมาอีก
โอ้ รุ่นนี้เบิดรุ่นนี้ออกอีก อืม นี่แหละครับสมพอเพิ่นปลูกกันหลายราคาดีบ่ตาปีเนี่ยครับ
ราคารู้สึกเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ดีด้วยถามว่าดีไหมก็ดีดีพอประมาณหนึ่งแหละครับจะให้ดีตลอดก็คงไม่ไม่ไม่พ้นไม่เป็น
ครับ โลละจากบาทครับเดี๋ยวนี้
ตอนนี้กิโลละ ที่ที่เขาขายกันกิโลละ สิบ บาทถึงสิบห้าบาทนะครับ
ออกจากสวนเลยมันบ่หรือเอาไปขายเองได้
เอาออกจากสวนนี่ครับผมผมไม่ได้เอาไปขายครับมีแต่เขามารับเนี่ยอย่างเขา
อ๋อ เขามารับเองเลย
ครับ
วันนี้ก็กำลังเก็บเนาะ
เนี่ยลูกค้าเขาก็ ครับผมที่ลูกค้ามา
ตาไปทั้งพี่ว่าปุ่นพังปูน ปล่อยยางได้ครับมันลาดเอียงครับ
ครับ
เราเป็นคนพื้นที่ยังมีหน้าไปบอกแล้วควายยางผมนี่ครับจะแล่นลงเบิ่งมีน้องเบิ่งความลาดเอียงครับนี่ โอ้ปลูกได้หกปีแล้วที่ราคาก็ดีอยู่การดูแลรักษายากบ่ตาปลูกหมากมังแก้วมังกรเนี่ยตา
ครับผม พอใช้ได้ครับครับครับ ปลูกง่ายครับผม
ได้ใส่ปุ๋ยบ่ครับ
แต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งถ้าปลูกเนี่ยนะครับถ้าปลูกแก้วมังกรนี่
ครับ
ตั้งแต่รับระดับแรกเลยคือพอพอที่ผมว่าลงแล้ว อย่าลืมขี้ไก่อ่ะ
ขี่ไก่
ปุ๋ยขี้ไก่ดีที่สุด
ขี่ไก่ดีก็มูเลย
ครับมีปุ๋ยขี้ไก่ดีที่สุดครับ
ขี่ไก่แกบบ่ครับหรือขี่ไก่อัดเม็ด
ขี้ ขี้ไก่แกบเนี่ยครับขี้ไก่แกบเขาเนี่ย
อ๋อที่เพิ่นเอามาจากฟาร์มนะ
ครับผม ครับผมขี้ไก่เอามาจากฟาร์มเลยนะครับเอามา
อ๋อเอาใส่ได้เลยแม่นบ่ครับ
ครับมาปลูกมา
นี่แหละครับ
พอปลูกเสร็จก็ใส่เลยครับพอมันรัดขึ้นเนี่ย
อืมเอาครับย่างไปเรื่อย
ปลูกง่ายอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งปี ปลูกปีปีแรกเนี่ยคือได้กินเลยน่ะ
ปลูกปีแรกได้กินเลย
ครับปลูกห้าหกเดือนนี่จะทำมันรัดขึ้นมาเลย
ปลูกระยะห่างจากเมตรตาเนี่ย
ผมสองเม็ดครับสองเม็ดคุณ
สองเมตรคูณสองเมตร
ครับผม
ในพื้นที่หาไรเราบางพี่น้องสั้นอีหลีเด้อครับผมเห็นบ้านคนหลังคาบ้านคน <laughs> ตอนเจ็บก็ต้องระวังเลยนี่เนาะตาเนาะ
ครับผม
น้ำเนี้ยตามันใช่เปียงบ่ครับน้ำนี่
รดอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีครับ
โอ้รดอาทิตย์ละครั้ง
ไม่ไม่ไม่เปลืองครับไม่เปลืองไม่เปลืองน้ำด้วย
มีฮอดต้นเข่าไหมตาเข่าไม้ได้ใส่ก่อนในเข่า
เขานี่คือเอาผมไปเอาไอ้เฟียงครับเอาเฟียงมามาปกคลุมดินเพื่อหนาแรง
ครับ
หนาแรงเขามันแรงโพดมันบ่ล่ะมันแห้งผมก็เลยเอาไอ้
ครับ
หาเฟียงนี่มาปก
ครับ
เอาน้ำหดไว้มันก็ซุ่ม
โอ้มันก็เลยเกิดเลย
ครับ
โอ้เบิ่งสวนเราแม่พี่น้อง
แล้วนี่เขาที่มาจากเฟียงมันก็
นะครับชมไปเรื่อยๆเว้ากับเราไปเรื่อยครับอาจจะได้ความรู้แน่บ่ได้แน่เน้นชมเนาะตาเนาะ
ครับผมเพราะว่าผมมาแม่นวิ
หมากมันกำลังแดงกำลังชม
ผมมาแม่นนักวิชาการเนาะผมคนปลูกก็ซื้อเนาะ
เราคนปลูกได้วิชาอยู่แต่ว่าผมถามเราบ่เป็นพี่น้อง ต้องย่างชมไปเรื่อยเนาะตาเนาะคิดพ่ออย่างออกกะสิถามไปทีละอย่าง
ครับผม มามา ถามอย่างถามไปเลยครับ
โอ้เก็บได้จากรอบแล้วเนี่ยตา เบิ่งเบิ่ง
สี่รอบแล้วครับนี่สี่ห้ารอบแล้วครับนี่
สี่รอบแล้ว
นี่นี่ห้านี่ห้ารอบที่ห้านี่ครับ
ได้รอบแล้วจากตันครับในเนื้อที่หาไรเจ้าเนี่ย
เอา ทีละสามตันสี่ตันแหละครับผม
สามตันสี่ตัน
ครับผม
มันสิได้เก็บได้อีกโดนอยู่แล้วล่ะแม่นบ่เนาะตา
ครับผมเก็บไปโดนอีกอยู่
พาพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศสวนเรา
ฮอดเดือนสิบเอ็ดแล้วยังสิหมดลูกครับ
บรรยากาศดีดีครับบ้านนี้บ้านภูสองชั้นแม่นบ่ตา
ครับผมบ้านผู้สองท่านตำบลเก่าย่าดีอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิครับ
นี่ครับ อยู่ใกล้ๆพระธาตุเลย อืมสวยแท้ครับสวนเรานี่ เห็นมาเบิ่งผลผลิตเราก็มาเบิ่งสวนเราครับเนื้อที่เราก็สวยสวย เห็นจังซี่นี่มันลาดชันขนาดนี้พี่น้องครับนี่ นี่ต้องย่างต้องนี่ครับเบิ่งสังเกตผม
ลุงหมอมันใช่
ไหลไปเรื่อยครับต้องมีดิสเบรกด้วยครับเพราะว่ามันบดชำนาญคือเราเนาะตาเนาะ ตาเราเป็นเจ้าของสวนเราชำนาญไปทั้งพี่ตาไปทั้งพี่มันที่ลงค่อยก่อนเนี่ย เนี่ย เราเก็บไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราก็ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อย มันใกล้สิไว้หรือว่าตามันซอกเป็นดอกแล้วนี่แม่
ปีหนึ่ง นะครับ
นี่รุ่นสุดท้ายแล้วมันบ่นี่
บอครับบอกเป็นครับ
มันจะเป็นอีกยุ่นบ่
เป็นอีกครับผม
เนี่ยมันยังเป็นอีกอยู่พี่น้อง แต่ละหลักนี่เคยคำนวณเบิ่งบ่ตาหลักหนึ่งมันทำให้จากกิโลครับ แต่ละปีเนี่ย
มันมันเป็นบางปีครับแต่ปีนี้ผมรับรองว่ามันไม่ดกครับปีนี้
เอ้ ปีนี้บ่ดก
บ่ดกครับต้นหนึ่งเนี่ยปีนี้จะได้ประมาณต้นละ หกโลเจ็ดโล
โอ้มันบ่ดก
แต่ทุกปีนี่ปีปีที่ไหนผลดีนะครับผลดีมันจะได้ไม่น้อยกว่าห้าสิบกิโลต่อต่อต้น
โอ้หลักหนึ่งเนี่ยห้าสิบกิโล
ครับหลักนึงครับ
โลละยี่สิบบาทพี่น้องคูณเอาโลดครับ หาไร่เจ้าได้จากหลักตาเนี่ยเจ้านับเบิ่งบ่เนี่ย
ผมเอามามันพัน
พุ่นน่ะ
พันเท่าไรแล้วครับผม
โอ้พัน
<laughs> ลืมแล้วล่ะ
พันกว่าหลักคุณแม่พี่น้องครับนี่แล้วเราเฮ็ดหลายอย่างพร้อมนี้เนาะตาผสมผสาน
พันกว่าหลักครับผม ครับมีปีหลายก็เฮ็ดหลายไปเถอะครับปลูกไปทุกอย่างปลูกหมดทุกอย่างนั่นแหละ
อืม ผล ผลไม้ก็มีหลายอย่างอยู่ผลไม้แต่ไว้เบิดแล้วพี่น้อง เน้นให้มาชมเป็นหมากมังกร
<laughs> ช่วงมันเป็นช่วงนี้มันหมด
ต้นนี้คือทรงดกก็มูแท้ตาท่านนี่
ครับ
ว่านี่เป็นหยังมันตายจริงเนี่ยตาเนี่ย
นะครับ
นี่ต้นนี้
ต้นนี้มันล่ม
มันล่ม
มันหลักมันล่มผมเลย
อืมนี่พี่น้อง
มาจับตั้งขึ้นมาท่านได้เอามาไม่
โอ้ พอดีเลยครับได้มาเบิ่งหลักแล้วว่าเราเฮ็ดได้เอายางมอไซค์ตีตาเนี่ย
ครับอย่างมอไซค์ครับนี่
โอ้เจาะหูนี่แม่พี่น้องครับนี่เบิ่ง
เจาะหูไม่ต้องไปไม่ต้องไปหาแนวมัดอย่างลวดอีก
เออแล้วก็เอาเหล็กเส้นเด้ไปซองข้าง
แต่ว่าโอ้ ครับเหล็กเส้นนี่แหละเหล็ก
โอ้แล้วก็ อันนี้ก็เจาะยางรถเสียบเลย
เจาะครับเจาะเสียบเลยครับ
ครับนี่ก็ได้แล้ว
ครับ มัน
อืม ค่าค่าหลักนี่ลงทุนแต่ละหลักเบิดเท่าใดตาเนี่ย
ผม เขาไปซื้อหลักในหลักหนึ่งหลักละร้อยนะครับ
หลักละร้อยยางเด้เหล็กเด้
หลักละร้อย ยางก็ ตะกี้มันเสียละห้าบาทยางแล้วยางนั่นมาแล้วเนาะ
อืม ครับ
เสียละห้าบาท
เสร็จละห้าบาทเขาตัดมาเลยตีตา
ยางนะ
ครับ
บ่แล้วครับเขาก็ที่ที่ที่ไปซื้อยางที่เขาถิ่มแล้วนะ
อ๋อ
แต่เหล็กนี่เหล็กนี่ รู้สึกจะแพงหน่อยนะครับ
เนี่ย
เส้นเส้นหนึ่งตอนนั้นมันเล่นเส้นละสองร้อยกว่าบาท
มันก็ได้หลายหลักบ่แม่นเด้อ
แต่ว่าได้หลายอยู่ครับ
นี่ครับ
เขาตัดแค่ ตามที่ตามที่ความความกว้างของของไอ้เส้นยางนี่
ครับ
เพราะว่า ยางรถมันบ่เท่ากันเด้แม่นบ่ครับ
ครับแมน
เส้นเส้นใหญ่เส้นกว้างเส้นแคบเส้นมัน
โอ้ สิตัดท่อกันมาเบิดเลยบ่ได้
บ่ได้ครับเขาต้องไปเขาต้องว่าเขาเขาคำนวณว่ายาง
ต้องมาเบิ่งเป็นยางก่อน อืม
ยางไอ้เส้นน้อยเนี่ยหมายถึงรุ่นน้อยเขามีกี่ลักมีกี่เส้น
ครับ
เขาก็ไปตัดเอาแล้วก็โมยาวเออนี่เรามาคำนวณเอาแล้วก็มาตัดเอาครับหรือถ้าเขาคำนวณเบิดแล้วเนี่ย
โอ้ตัดไปเรื่อยๆ อืม
เพราะว่าเขาไปซื้อเหล็กเนี่ยเขาเขาให้เขาตัดเลยได้เด้แม่นบ่ครับ
ครับแมน
เขาบ่ต้องมาตัดเองถ้าผู้ใดมีความสามารถซื้อเครื่องตัดซื้อใบ
ครับ อืม
ก็ตัดเองได้ครับ
เอานี่แหละครับพี่น้องฟังเราการลงทุนทำแก้วมังกรปลูกง่ายๆโรคแมลงก็บ่ค่อยมีแม่นบ่ตา
ถามว่าลูกลูกมีไหมมันมันมันก็มีอยู่ครับเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างนี้
โอ้โรคก็มีอยู่ติ
ครับเนี่ยมันเป็นตุ่มๆนี่ไม่รู้ว่าโรคอะไรยังไงนั่นบ่ครับครับ
ครับพี่น้องดกดกต้น เนี่ย โอ้นี่เขาเอิ้นเป็นโรควันเท่าเนี่ย
ครับ
โรคมันก็กินได้เกาหลวแล้วนี่
กินได้ครับ
อืม
ถามว่าเป็นโรคมันมันมันอาจจะเป็นผิวมันนะครับเป็นผิว
โอ้ผิวมันบ่สวยราคามันสิตกคือเนาะ
ผิวมันไม่สวยครับ ครับผิวมัน
พ่อค้าอาจสิโกงราคาครับผิวมันสิบ่สวยนะพี่น้อง
ครับ เนี่ยเนี่ยพันหนึ่งครับนี่
โอ้
นี่พันหนึ่ง
มันคนละพันธุ์ติ
ครับคนละพันครับ
อันนี้พันธุ์อย่างใดนี่
อันนี้เขาเรียกว่าพันแดงพัน
พันธุ์สีแดง
สีแดงครับ
ทางไหนสีแดง
ครับเนี่ย
ทั้งทั้งนี้เหลือสีขาว
ครับทั้งทั้งที่เขามาเมื่อกี้เนี่ยที่สะพานมานะครับ
โอ้อันนี้ทั้งสีแดงหมดเลย
ครับ ทั้งนี้จะเป็นสีแดงครับ
อืมนี่ครับพี่น้องเราปลูกสองพันผู้ใดสนใจมาติดต่อซื้อผลผลิตหรือสอบถามการปลูกได้ตาเบอร์โทรหยังครับ
ศูนย์แปดเก้าเก้าหกสามเก้าหนึ่งหกศูนย์
ศูนย์แปดเก้า
เก้าหกสามเก้าหนึ่งหกศูนย์
เก้า ศูนย์แปดเก้าเก้าหกสามเก้าหนึ่งหกศูนย์
ครับผม
นี่แหละครับมาตามซื้อตามเบอร์โทรแล้วนี่แหละครับพี่น้อง
เบิ้งครับนก
โอ้นี่เป็นอุปสรรคนก
นกครับ
นกมาเจาะของเรา
พูดนะพูดสามสี่ลูกติดกันนู่นนะ
โอ้ โอ้นกกินแน่คนเอาไปขายแน่เนาะตาเนาะว่าเป็นหยังดอก
ครับ พูด ครับ
อยู่น้ำกัน
มันธรรมดา
ครับนี่โอ้สวนเราสวยพี่น้องครับ
มัน
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ